ก็สวัสดีนักลงทุนครับผม
พี่กำลังโอดครวญ นักลงทุนในช่วง
กดโคนอะไรครับพี่
ไลฟ์สดเนี่ย คนดูหนึ่งพันคนชอบพี่แค่สิบคน
เฮ้ยไม่จริงหรอก
ใน YouTube อ่ะ นี่เห็นไหมนี่เห็นกัดลองเข้าไปดูดิ <laughs> อ่ะมากัน
เขาอาจจะยังติดธุระอยู่ยังยังยังนิ้วไม่ว่างกดไลค์แม่
จริงเหรอกัด ขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวก็โกรธ
อ่ะ เออเดี๋ยวก็โกรธไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ชินแล้ว คนวงการหุ้นนะฮะ ไม่ดีไม่ได้ ไม่รู้จัก ถ้ามีดีมีได้จะรู้จักเราอะเช่น ปะ มา เติมเต็มข้อมูลกันต่อไป ปะ กัดตลาดเป็นยังไงบ้างถอยหรือขึ้น
อ่ะโอเค อ่ะโอเคก็ตลาดช่วงนี้เป็นช่วงลีลีลอลอนะฮะก็เป็นลักษณะแบบไม่มีปัจจัยขาดปัจจัยใหม่ก็แล้วกันนะฮะก็คือในเรื่องของ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเราก็เหมือนจะขึ้นมากันระดับหนึ่งแล้วนะไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกนะท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็กลุ่มพลังงานตามน้ำมันนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่า เรื่องของตัวเฟดเนี่ยมันยัง เหมือน เหมือนมันไม่ชัดเจนอะนะฮะซึ่งนักลงทุนจะไม่ชอบแบบเนี้ยก็คือ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นคุณลองสังเกตดูมันมีตัวหนึ่งไม่ดีเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งดีเดี๋ยววันนี้ไม่ดีเดี๋ยวอีกวันหนึ่งดีอะไรเงี้ย มันทำให้ ความแนวโน้มก็แล้วกันแนวโน้มว่าเฟดเนี่ยตกลงแล้วจะเอาอย่างไรกันแน่นะจะหยุดไม่หยุดหรือถ้าหยุดแล้วหยุดนานไหมค้างนานไหมนะทั้งคุณก็เลยลังเลไปช่วงนี้เราก็จะเห็นในส่วนของฟันโฟต่างชาติเนี่ยไหลออก นะซึ่งแน่นอนนะเมื่อไหร่ก็ตามถ้านักทุนต่างชาติไหลออกเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เซ็นเด็กขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันมันค่อนข้างน้อย นะครับเพราะนั้นสิ่งที่นักทุนจะเห็นภาพตอนนี้คือจะเป็นลักษณะหุ้นกลางหุ้นเล็ก เอาหยิบยกมาเล่นแต่หุ้นใหญ่เนี่ยจะนิ่งๆนะฮะซึ่งตอนนี้จะเป็นจังหวะที่ ใครมีความรู้นะฮะใครมีประสบการณ์ช่วงนี้นะฮะก็ จะจะเป็นโอกาสนะฮะในการหาเงินแต่ถ้าใครไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีประสบการณ์นะหรือว่าไม่มีจุดคัดแน่นอนนะจังหวะแบบนี้หุ้นกลางหุ้นเล็กที่มันวิ่งมาแรงๆเนี่ยมีโอกาสติดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมันมันเป็นจุด เขาเรียกตลาดมันผันผวนแรงอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นจุดที่คุณอยากจะได้กำไรเยอะๆมีแต่คุณต้องมีความรู้นะแล้วก็ มีเรื่องของการวางคัดลอสที่ชัดเจนนะฮะ อืม
ทำไมงั้นเองตลาดน่าจะเคลื่อนไหวแบบไหนไงฮะในช่วงนี้
อะไรนะพี่มันโทษที
ถ้างั้นเองตลาดจะมีการเคลื่อนไหวแบบไหนใน
โอเค
ช่วงนี้ว่ากำหนดจุด stop loss ถ้าหลุดอะฮะ
คือตอนนี้ต้องก็ต้องบอกว่าถ้าแนวโน้มโดยรวมมันยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแนวโน้มโดยรวมเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นตามกรอบสีเส้นเส้นสีขาวนะฮะ sideway up นะแต่ระยะสั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะก็คือตัวแท่งเทียนเนี่ยมันลงมาต่ำกว่าเส้นสิบวันเพราะนั้นแน่นอนนะฮะแม้ระยะกลางเนี่ยจะดีนะฮะระยะกลางๆเนี่ยจะดีแต่ว่าระยะสั้นการที่อ่า volume น้อยการที่ไม่ขึ้นยืนเหนือเส้นสิบมันจะทำให้ตัวพวก ภาวะตลาดเนี่ยมีภาพของการแกว่งตัวค่อนข้างสูงนะครับเพราะนั้นพวกนี้ผมมองเป็นลักษณะของการแกว่งตัวนะครับแต่ว่าถ้าถามผมนะผมเอียงทางลงนะครับลงมาที่ประมาณหนึ่งห้าสี่ศูนย์โซนนี้นะฮะบริเวณเส้นห้าสิบวันมากกว่านะครับส่วนกรอบบนเนี่ยมองไว้ประมาณหนึ่งห้าหกศูนย์ก่อนนะครับถ้าผ่านได้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันไป step ถัดไปนะครับ
หนึ่งห้าสี่ศูนย์ห้าหกศูนย์โอเคค่ะอ่ะก็ step by step ใช่ไหมฮะพี่กระจาย
ใช่คือ volume น้อยๆอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันจะไปคาดหวังว่ามันจะเด้งแรงๆเนี่ยผมว่ายากแต่ถ้าวันไหนเกิดมีข่าวไม่ดีอันนั้นนะจะมี
โอเค
<laughs> จะมีช็อตลง
ค่ะ พี่ก็รู้
ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งพี่ม่อนอ่ะอยากให้ดูสังเกตดูแล้วกัน
จะทำยังไงพอร์ตมันก็ยังแดง <laughs> สามเลยนะ
อ่ะถ้าถ้าใครใช้ตัว
รู้ทั้งรู้ ค่ะ
ตัวตัว เอ็ม เอ ซี ดี รอบนี้มันก็เป็นตัวเตือนเราอ่านะลองดูนะ
เครื่องมือใช่ไหมฮะ
อ่าใช่เครื่องมือเนาะ เอ็ม เอ ซี ดี เห็นไหมฮะตัวสีเขียวนะสีเขียวเป็นตัวเส้น เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอันนี้เนาะเดี๋ยวลงมาให้เห็นในหน้าสีเขียวเป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะสีสีม่วงเป็น Signal นะฮะอ่ะโอเคทีนี้จะไปลองสังเกตดูนะถ้า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันตัดลงเนี่ยนะเนี่ยนะตัด Signal ลงหรือว่าเป็นสัญญาณขายเนี่ยนั้นคุณลองสังเกตดูด้านบนเห็นไหมฮะมันจะมีรอบลงนะมันจะมีรอบลงลองดูนะอ่ะลองดูอีกรอบนึงรอบนี้ตัดลงนะ
อืมนิดหน่อยไม่ลึงลึงไม่ลงห่าง
อ่ะ มันก็ลงต่อถูกนะรอบนี้เหมือนกันครับรอบนี้ตัดลงละนะเพราะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่ามันยังอยู่ในช่วงของการพักตัวแน่นอนมันจะต้องรออะไรเรื่อง
อืม
confirm หรืออาจจะไม่ลงแรงอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้คนที่เล่นตัวเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเขาก็ต้องพิจารณาเรื่องของการลดความเสี่ยงแน่นอน
อ่า
นะครับเพราะนั้นจุดนี้ต้องระมัดระวัง
เป็นเทรนด์ใหญ่เลยเนาะถ้าเป็น เอ็มเอซีดีเนาะ
ถูกต้องถูกต้องครับใช่ใช่
ได้ค่ะพี่กัดแต่อย่างนั้นเองสัปดาห์นี้จะมีแนะนำอะไรแบบไหนไหมเรื่องหุ้นเรื่องแห้วหุ้นหรือแห้ว
เอาเป็นอ่าจริงๆมีจริงๆมีก็คือแนะนำเป็นตัวพีเชียอ่าแต่ว่าต้องบอกว่าตัวนี้เป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะไม่ได้ไม่ story อะไรมันไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะอ่าต้องบอกแบบนี้ นะครับก็ เป็นการคาดหวังกันแล้วกันนะฮะว่าในส่วนของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะครับน่าที่จะช่วยทำให้ตัวค่าระวางเรือเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่ถามว่าตอนนี้มันเพิ่มหรือยังมันยังไม่ได้ขึ้นนะมันยังไม่ได้ขึ้น นะฮะเพราะนั้นก็เป็นภาพของการเก็งกำไร นะครับส่วนตัวสัญญาณเทคนิคเนี่ยมันเป็นการกลับตัวเนาะแบบ W นะครับตรงนี้เราก็มองมองเป้าไว้ประมาณสักใกล้ๆสิบบาทแล้วกันเอาเป็นเก็งกำไรแล้วกันนะนะฮะกินคำเล็กๆแล้วกันสิบบาทแล้วกัน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้ามันไปได้ดีนะสตอรี่ที่เราคนเขา เห็นด้วยนะฮะก็อาจจะไปได้แถวประมาณสักสิบบาทห้าสิบ นะครับแต่เบื้องต้นขอสักสิบบาทก่อน
ค่ะ เออ
อ่าครับ
<chuckles> พี เอส แอล ก็ story ก็เรื่องราวจีนเป็นหลักเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ คือต้องบอกมันยังไม่มานะค่าระวางเรือมันยังไม่ได้มาอะไรนะแต่ว่าคนคาดหวังกันแล้วกันเพราะว่าคือตัวค่าระวางเรือตัวบาวดิกเนี่ยตัวเรือเทกองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน
อืม ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมเขียนให้ดู
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะจะเป็นถ่านหิน นะฮะเหล็ก แล้วก็พวกสินค้าการเกษตร อันนี้คือบาวดิก นะครับซึ่งแน่นอนแหละพอเหล็ก คือตอนนี้จีนเขากระตุ้นเรื่องอสังหาถูกไหมฮะเพราะนั้นเหล็กเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะใช้มากขึ้น เพราะนั้นมันก็น่าจะไปกระตุ้นให้ตัวบาวดิกเนี่ยมันมันมันเพิ่มขึ้นได้ นะครับแต่ว่าต้องบอกว่านี่มันเป็นความคาดหวังนะตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะเออต้อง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 เรียนนักลงทุนให้เข้าใจก่อน นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็มาแนะนำแค่เก็งกำไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าหลุด
ค่ะ
ประมาณสักห้าบาทสี่สิบอ่าอันนั้นก็ต้องหนีละนะฮะประมาณเส้นเส้นสิบวันเส้นห้าสิบวัน นะฮะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ พี เอส นะคะด้วยเหตุผลที่คุณกระจ่างได้อธิบายไปแล้วนะคะ
ครับ
อ่ะ แล้วก็ มีอัปเดตหุ้น บี ซี เอส พวกอะไรเก่าๆของคุณกระจ่างมา
โอเค อ่า ถ้าเป็นตัวเดิมๆตัวเดิมๆเนี่ยไม่ อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยๆอัปเดตไปเทียตัว บี ซี เอส ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะแนะนำถือต่อนะครับโมเมนตัมอะไรยังยังเหมือนเดิมที่บอกเลยนะตัวนี้เหมาะกับกลางยาวนะอย่างที่บอกไปนะครับ ดูจุดล็อกกำไรที่สิบเก้าบาทไม่หลุดก็ถือต่อนะครับ เอ็นวาย
ค่ะ
ที เหมือนกันนะฮะอาจจะมาช้าหน่อยแต่มันจะมีรอบเห็นไหมฮะ เมื่อสัปดาห์นี้มันมีวิ่งขึ้นไปสี่บาทสามสิบเห็นไหมฮะตัวตัวตัวไส้เนี่ย ตัวไส้ไส้เนี่ย
ค่ะ
เออเนาะเพราะนั้นคนที่เล่นมาก็น่าจะมีกำไรแต่อาจจะขายไม่ทันก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็รอรอบนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังถือได้อ่ะอีกตัวหนึ่งที่
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาแนะนำไว้คือ บี เอ นะครับเมื่อวานนี้ตกใจนิดหน่อยต้องบอกว่าทรงกราฟเนี่ยดีนะในช่วงที่แนะนำตลอดมาเมื่อวานตกใจนิดหน่อยฮะ
อืม
เรื่อง เรื่องอะไรนะ บล็อกเชนจากแอปเป๋าตัง ว่า <laughs> ตกลงใครจะได้หมื่นหนึ่ง
ผ่านระบบอะไร ระบบเป๋าตังหรือบล็อกเชน
เออ คือถ้าเป๋าตังนะถ้าเป๋าตังเนี่ยมันก็มองว่าเออตรงนี้อาจจะเสียประโยชน์ นะครับเพราะว่า ตรงนี้เขาก็มองว่าถ้าเป็นระบบบล็อกเชนเนี่ยมันจะต้องเป็นการสร้างใหม่ นะครับซึ่งมันก็คงต้องให้ผู้ชำนาญการพวกนี้เขาเป็นคนการสร้างขึ้นมานะครับมันก็จะประโยชน์มันก็จะได้กับพวกนี้ นะครับแต่จริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่ทางกรุงศรีเรามองเนี่ยเราไม่ได้มองเรื่องนี้เลยนะ ที่มาแนะนำให้สัปดาห์ที่แล้วเรายังไม่ได้มองไอ้เรื่องบล็อกเชนอะไรนี้นะถ้าเข้ามาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นบวกเข้าไปอีกนะ นะฮะเพราะนั้นตรงเนี้ยก็ก็ต้องบอกว่าผมยังมองว่าเป็นลักษณะแบบตกใจเล็กๆมากกว่านะครับยังไม่ได้มองว่ามัน มันจะ หมดไปเลยอะไรเงี้ยนะครับก็เอาเป็นว่าดูจุดคัทลอสที่สี่สิบสี่แล้วกันนะฮะถ้าไม่หลุดสี่สิบสี่ถือต่อ
ค่ะ
นะครับตัวสุดท้ายเป็น
ค่ะ
วี จี ไอ ตัวเนี้ย
อืมลงเหมือนกัน
วันที่ข่าวดีออกที่มีการขายตัว Rabbit Line Pay ออกไปราคามันขึ้นแต่หลังจากนั้นปุ๊บร่วงเลย อันนี้ต้องบอกว่าถ้าใครไม่ไวอาจจะอาจจะยังติดอยู่ นะครับแต่ว่าสตอรี่ก็ตามที่เล่านะครับก็ เรื่องของการลดพวกบริษัทขาดทุนออกไปนะฮะแล้วก็ผลประกอบการเขาน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเอาเป็นว่าถ้าใคร take profit ไปแล้วสลับตัวไป แต่ถ้าใครยังไม่ take profit ยังติดอยู่วันนั้นซื้อไปแล้วฉันขายไม่ทันนู่นนี่นั่นแนะนำให้ถือได้นะฮะถือต่อนะรอรอบ rebound นิดนึงนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ทีนี้ในส่วนของ Facebook ก็มีคนคอมเมนต์มาเพิ่งเข้าได้พี่ม่อนอะแนะนำในส่วน Facebook นะคะ ถ้าหากจะติดตาม
ครับ
Facebook ตลอดไปนี้นักลงทุนแชร์ไปที่หน้าของท่าน หรือแชร์ไปที่ ที่ส่วนตัวท่านเนี่ยเวลารายการมาก็กดหาพี่ม่อนได้ง่ายขึ้น ผ่านช่องทาง Facebook แต่ถ้าช่องช่องทางผ่าน YouTube นี้อ่าก็เห็นกันง่ายขึ้น แล้วก็เอา YouTube เนี่ยไปแปะ อ่าเสียบเข้าไปในทีวี ก็จะเห็นเหมือนพี่ม่อนอยู่ในทีวีเลยนะฮะก็เข้าไปได้นะ ก็ดูผ่านช่องจอใหญ่ๆทีวีได้เลยนะฮะสำหรับ YouTube หลายท่านก็ดูพี่ม่อนผ่าน YouTube แบบ ม่อนยักษ์จังเลยอ่ะเธอ <laughs> ออนบนทีวี ของพี่เจ็ดสิบห้านิ้ว มันก็เลยยักษ์เลยขอโทษนะยักษ์เลย
จอเจ็ดสิบห้านิ้วเลยครับพี่โอ้โหพี่จะขายหนังนะพี่
เวลาดู YouTube เราใส่ในทีวีได้ไง
<laughs> อ๋อ
อืม เวลาเห็นกราฟจะได้เห็นตามตา แท่งเทียนจะได้เต็มตา
จริงๆจริงๆจริงๆทีวีมันก็ Facebook ก็ได้นะมันเข้าเข้าพวกไอ้เว็บไซต์ได้ไม่เหรอพี่
แต่มันมันสั่นปึ๊บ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 
อ๋อมันสั่น
มันจะสั่น มันไอตัว
อ๋อ
YouTube มันจะเสถียรกว่า อะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
ส่วนท่านที่อยู่บ้านนะ แอบเทรดก็เนี่ยแชร์ไปใน Messenger ตัวเองไป จะได้นั่งดูแล้วเวลาพี่ม่อนมาก็กดหาพี่ม่อนง่าย บางท่านบอกว่ากดหาพี่ม่อนยาก แชร์ไปไว้ที่หน้าของท่าน หรือแชร์ไปที่ Messenger ทุกครั้งนะฮะ แชร์ไปไว้เลยตืดตืดนะฮะ ท่านก็จะได้เห็นพี่ม่อนตลอดเวลานะฮะคุณพัชรีไปดูฝั่ง YouTube เอ้ยฝั่ง Facebook บอกกดให้ทุกทุกช่วงเวลาเลยค่ะคุณมากขอบคุณมากพี่หนูเอ่อพี่พี่พัชรีหรือหนูหรือน้องก็ไม่รู้นะฮะ พี่ม่อนก็เห็นคุณทุกช่วงน่ารักมากเลยยิ่งกว่าญาติพี่อีกนะฮะอ่ะ ก็ตามนั้นนำนั้นนะ เอส บี เอ็กซ์ ของใครใหญ่ที่สุดคืออะไรคะคุณพี่เคมนี่เอออ่ะส่วนฝั่ง YouTube ก็ เอ่อติดตามมาน่ารักมากชอบสิบ love ร้อยสิบไลค์นะฮะ เขาอาจจะไม่แสดงออกก็ได้พี่ม่อน ต้องแสดงออกบ้างนะฮะชีวิตคนนะฮะอย่าเก็บเลยเรื่องราวของการแสดงความรู้สึกซึ่งกันนะฮะโกรธเกลียดไม่เป็นไรเหมือนพี่ม่อนมีแมวสองตัวตัวหนึ่งกระจองงอแงมโอ้ย love มันมากอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยเกินไปก็เลยหามันไม่เจอประมาณนั้น <laughs> ตอนนี้ คนดูผ่านช่องทาง YouTube นี่ก็แรงนะกระจัง หนึ่งจุดสอง พันคนอ่าแรงกว่า Facebook ด้วยนะฮะอ่ะ
ว้าว
เก่งกำไร พี เอส แอล นะเก่งเอาห้าสิบตังค์หรือบาทหนึ่งนะ ถ้าได้กำไรถ้าขาดทุนเท่าไหร่นะ
ก็ ประมาณนั้นแหละครับพี่อ่า พี เอส แอล เอาสิบบาทก่อนสิบบาทก่อนอ่าก็สักสามสิบตังค์ก่อนนะแต่ว่าถ้าตลาดไปดีๆคนซื้อไอเดียเราก็อาจจะได้แถวนี้
ค่ะ เออ
สิบจุดห้า สิบจุดเจ็ด ไฮเดิมนะฮะ
ค่ะโอเคได้
แต่ตลาดแบบนี้อย่าอย่าหวังไกลนะต้องต้องเรียนให้ถูกเนาะมัน โอ้โหสลับกลุ่มไปไปมามาปวดหัวมากนะฮะ
ค่ะอ่าได้ค่ะอ่ะ ก็ตอนนี้เองเพจใหญ่ของพี่ม่อนนะคะโดนอ่าบล็อกไปนะฮะด้วยเรื่องราวหลากหลายเรื่องราวมึนหมดแล้ว พี่ม่อนก็เลยต้องใช้เพจ Stock Review by Business Line and Life ให้กับนักลงทุนได้ติดตามเรามีทางออกเสมอนะฮะถ้าเราเป็นเพื่อนกันแล้วก็เพื่อนกันนี้นะฮะก็ถ้าหากกดให้เพจพี่ม่อนนะฮะทะลุได้สามแสนไลค์เนี่ยฮะพี่ม่อนก็คงได้กลับมาเจอทุกท่านได้เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะเพราะถ้าต่ำกว่าสามแสนแล้วก็ถูกแกล้งง่ายๆเลยนะฮะอ่ะ เขาแกล้งแบบหลากหลายรูปแบบนะฮะรูปแบบหนึ่งก็เอาบทที่ไม่เหมาะสมกับ Facebook มาแปะ นะฮะทั่วโลกอะไรอย่างงี้มันก็มึนพี่ม่อนไม่สามารถดูได้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่ะ
อ๋อเข้าใจเลยคือตอนนี้ Facebook เขามีเขามีเรื่องอะไรแปลกๆนี้จริงๆ
อัลกอริทึมอ่าอัลกอริทึมเขา
ใช่ใช่ใช่อะไรก็ไม่รู้อืม
ค่ะค่ะอ่ะก็ฝากนักทุนนะฮะช่วยกดไลค์ให้กับพี่ม่อนนะฮะ ก็มีที่บ้านมีสิบคนก็เรียกมันมา สิบเพจอะ Facebook อะให้มันกดสิบคนให้นะ อ่ะลองดู ทำอะไรได้ก็ทำกันช่วยกันนะ <coughs> พี่ม่อนไม่ใช่กรรมกรข่าวนะที่จะใส่เกือกไปทุกเรื่องชาวบ้านแต่พี่ม่อนใส่เกือกในเรื่องราวของทางด้านพอร์ตนักลงทุนนะฮะดูแลช่วยกันในเรื่องราวของการลงทุนนั่นเองนะดูแลตัวชีวิตพอร์ตเราอะ <laughs> ในตลาดหุ้นนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าเพจที่ใส่เกือกไปทุกเรื่องเนี้ยควรจะชอบชอบมากเลยนะฮะ
เราชอบเรื่องเงินทองครับพี่
ใส่ เออเราใส่เกือกแต่เรื่องเงินทองเขาก็เลยไม่ค่อยสนใจกดไลค์กดแชร์ให้เราไงก็ชอบเรื่องชาวบ้าน
<laughs>
เรื่องชาวบ้านนี่กดเป็นเป็นล้าน อ่าโอเค วานย้ายไปดู YouTube ด้วยค่ะอ่ะได้ค่ะไปดู YouTube ได้นะฮะ โอเคฟิวเจอร์ครับพี่ม่อนเอาฟิวเจอร์นิดหน่อยอ่ะเร็วๆเดี๋ยวพี่ก๊อฟมาแล้วเชิญค่ะพี่การ์ด
โอเค
จริงๆฟิวเจอร์ก็พูดไปหลายรอบแล้ว
เนี่ยอันนี้อันนี้เคลียร์
จ้ะ
เอาของของผมก็ประมาณนี้ฮะคือ SET Index เรามองแกว่งตัวนะฮะกรอบก็หนึ่ง หนึ่งห้าสี่ศูนย์นะฮะด้านด้านล่างนะกรอบบนก็หนึ่งห้าหกศูนย์นะฮะน่าจะสวิงในกรอบนี้ส่วนตัวหุ้นเดิมๆนะฮะ
อืม เอสห้าศูนย์
B เชียไอ้โทษทีครับอ่า บี ซี เอช เอ็นวาย
อืม
ที บี เอ ถือได้นะส่วนวี
ค่ะ
จี ไอ ลงมาแรงนิดนึงใครติดอยู่ทนนิดนึงนะครับใครยักใครขายแล้วก็สวิตช์ตัวไปส่วนวันนี้ตัวที่แนะนำเป็นตัว
ค่ะ
Precious Shipping นะครับ
จ้ะอ่าแล้วก็เฟซไอตัวนั้นเป็นยังไงนะตัวเอสห้าศูนย์ซีรีส์อยู่ครับ
โอเค เอส ห้าสิบ ซี ดี ยู ตอนนี้ยัง ยังยืนต่ำกว่าเส้นสิบเนาะเพราะนั้นตอนนี้เรายังมองว่าน่าจะเป็นจังหวะของการเด้ง short มากกว่านะครับก็วางจุด cut loss ที่ เก้าห้าศูนย์ นะครับ
อ่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับพี่ม่อนสวัสดีคุณครับ
อ๋อลืมเรื่องเขาเบิ้ลเครื่องอ่ะพี่กระจางเบิ้ลเครื่องอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคก็ อ่าเดี๋ยววันเสาร์ที่เจ็ดตุลานะเจ็ดตุลานะครับก็จะมีในส่วนของเวิร์กช็อปนะฮะเป็นการหาหุ้นใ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 นสไตล์เบิ้ลเครื่องนะก็ก็
ฮะ
เชื่อว่านักลงทุนน่าจะคุ้นชื่อชื้นคุ้นหูอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเวิร์กช็อปนะนะครับแล้วก็พิเศษเลยสำหรับเวิร์กช็อปครั้งนี้คือมีการให้ในส่วนของสูตรสแกนหุ้นนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านเรียนไปแล้วแล้วแบบประมาณว่า โอ้โหหุ้นมันเจ็ดแปดร้อยตัวฉันจะหายังไงให้มาดูเบิ้ลเครื่องอ่ะอันเนี้ยคุณจะได้สูตรสแกนเพื่อให้ได้กราฟเนี่ยในจังหวะของของของพวกเนี้ย นะฮะให้ให้หาได้ง่ายขึ้นนะครับก็มีการปรับสูตรนิดหน่อยนะ
ค่ะ
ใครที่มีมีเคยได้สูตรไปแล้วครั้งนี้มีการปรับสูตรนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ได้หุ้นที่มัน
ค่ะ
cover มากขึ้นนะฮะเราก็มาเจอกันเนาะหลายปีแล้วไม่ได้เจอกันก็ก็ก็มาเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ก็ at บี แอล แอล เอ็ม ไอ นะคะนักทุนค่ะรายละเอียดก็สอบถามไปได้กันนะฮะสำหรับเรื่องราวของหลังจากอ่านั้นแล้วก็มีกลุ่มกลุ่มไลน์ไว้ดูโดยเฉพาะอีก
ครับใช่ใช่
หลังการเรียนอีกสามเดือนนั่นเองนะก็ได้ศึกษากันต่อกับเบิ้ลเครื่องขึ้นหรือเบิ้ลเครื่องลงแล้วก็สูตรสแกนหุ้นกับกระจ่างนั่นเองนะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดี
ค่ะก็ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกครั้งหนึ่งนะสำหรับเรื่องราวของเบิ้ลเครื่องนะสูตรสูตรนี้ก็สำคัญเนาะ